สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมมีส้าเนื้อนะครับ มาชวนผู้ชมกินข้าวด้วยกันกลางฝนเลยนะวันนี้ แต่มันหยุดแล้วล่ะ แต่เหลือแต่น้ำค้างที่บนต้นมะม่วง
ใช่
อื้อหือ
ฟ้าร้อง
ถ้าไม่มีความผิดแล้วมันกลัว
อืมไม่หรอก
ฟ้าไม่ลงโทษ
ฟ้ามีตา
วันนี้สะดุ้งมาคุณผู้ชม ช่วงนี้งดดิบเนาะ
พักก่อนพักก่อน
งดสด
อืมนี่ ไม่ได้กินนานอันเนี้ย
บอกคุณผู้ชมนี่อะไรอ่ะ
มันคือผักตดหมูตดหมา
วันนี้มีผักไม่กี่อย่างคุณผู้ชม มีข้าวตองแล้วก็ ไอ
เล็บคุด
เนี่ย ผม อันนี้อะไรไม่รู้ อันนี้ไม่รู้ชื่อ
มันจะมันๆนะอันเนี้ย นี่เพราะว่า
อืม
เขาตองเข้าสุดละ
อืมเยอะแยะ กับข้าวอย่างเดียว อืมนี่อะไรอ่ะ อืม
น่าไปดูปลาอีกนะพี่เกมมันจะขึ้นอีกไหมอะฝนตกเนี้ย
อืม ตกเยอะก็ขึ้น มาวันนั้นยังไม่ได้ทำอะไรกินเลย
อ่า
ปลาคอปลาคอใหญ่ครับผู้ชม ปลาขึ้นน้ำ ไปจับกันได้มาสี่ตัววันนั้น เฮ้ย แซ่บเด้อนี่
สุดยอดอะ นี่คำใหญ่ๆเลย
อยู่ใกล้นนก็ ระแวงคุณผู้ชมฝนตกอ่ะ ไม่รู้เด็กวัยนี้มันทำอะไรมาผิดพลาดอะไรมาเนาะ
นี่เหรอ
กลัวฟ้าลงโทษ
มันจะดับบึ๊บไปเลย แบบไม่รู้สึกเลยแหละดับบึ๊บไปเลยอะ <laughs>
ไหน ข้าวตองเก็บมาน้อยยังอะ
มันแก่อะ
ฮะ
มันแก่
มันแก่กะล้ำ
ไอ้ที่อ่อนๆผมว่ามันมันมันไม่เหนียวดีมันหอมกว่าด้วย
มันมีมันมีน้อยอะเอามาน้อยเดียวกับปอ
มันเข้ากันอะลาบอะนะ
ก้อยลาบต้าเงี้ยมันเข้าหมดอะข้าวตองอะ
หิวข้าว
อืม กินแล้วอย่าไปพูดกับใครนะ
ต้องแปรงฟันประมาณสองรอบอะถ้ากินอันนี้ไปแล้วอะ
อืม อืม
กำลังดีนะพี่เกม
เข้มข้น
มันไม่สุกมาก
อืม
แบบสะดุ้งสะดุ้งคุณผู้ชม
ตอนนี้ก็สะดุ้งดุ้งเหมือนกัน <coughs> กลัวจะลงมาตรงนี้ ถ้าอยู่ๆแล้วแบบขนลุกสู้อ่ะเราต้อง วิ่งออกเลย
ผมตั้งอะไรเงี้ยนะ
ไม่ต้องวิ่งออกจากที่ตรงนี้เลย
ข้าวตองเนี่ย
ตกทุกวันคุณผู้ชมไม่มีวันหยุด <coughs> ฝนเนี่ย
ใช่
เขาหยุดอะไรเขาหยุดไอ้วันหยุดกันไม่หยุดเลยนะฝนนะ
ไม่หยุดอ่ะ
เออ
มันหน้าฝนนะ
อื้อหือ
ระวังระวัง
น้ำตกลงมา
ผมโดนไปทีนึงเมื่อกี้เนี่ย
ตอนนี้ติดซ่าแล้วคุณผู้ชมลาบยังไม่ค่อยละซ่านี่มันเครื่องมันเยอะมีทั้งตะไคร้เอ้ยตะไคร้นะครับผมแล้วก็มีหัวหอมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มันรู้สึกมันนัวดีนะ
อืมมันเข้มข้นดิ
ใช่
อืม อย่างอ้วน
อือหือ อืมอันนี้ก็เข้ากัน
มะโขงมะเขือไม่มีเนาะ
อ่า มาคว้าง
ฟ้าหลังฝน ย่อมสดใสเสมอ
ฟ้าหลังฝน
วันนี้ผมขึ้นไปดูเห็ดละโงกคุณผู้ชม
เห็นไหม
ยังออกมาออกมาเยอะอะมีอยู่แต่ยังออกไม่เยอะ พอต้มได้หม้อแกงเดียว
อือหือ
รวมไปเห็ดด่านด้วยนะ มันยังไม่เยอะกะว่าจะถ่ายคุณผู้ชมดูก็มันมีไม่เยอะก็เลยไม่ได้ถ่าย
พวกเห็ดไข่นี่ไม่ค่อยออกนะ
เห็ดไข่เหลืองนั่นแหละ
ระวังระวัง
จามให้น้ำมันลด
อื้อหือ อื้อหือ อ้าวอย่างคามือเลยเหรอ
อยากกินอึ่งอ่ะอึ่งไม่มีแล้วอ่ะ
น่าจะหมดติดแล้วล่ะพี่เกม
อึ่งไม่ออกแล้วคุณผู้ชมอยากกินอึ่งกินอึ่งแค่รอบสองรอบเองอ่ะ ปีเนี้ย
ฝนมันตกไม่แบบไม่หนักทีเดียวอ่ะ
เรียกว่าตกพร่ำเพรื่อตก
ใช่
ตกจนอึ่งแบบ
มันอืด
ไม่ออกแล้วอ่ะ
ตกจนแบบอืดแล้วอ่ะ
ตกบ่อยอ่ะ อึ่งได้น้ำบ่อยไม่เออมันไม่เลยไม่ออก ออกแหละแต่มันไม่ร้อง
มันไปลักออกใช่ไหม
อืมรักออก มันไม่แบบฝนแรกฝนสองอะไรเงี้ย อืม อืม ครับ ขมมาก่อน
แซ่บมากเลยอ่ะ อืม
ใจจริงอยากกินลาบควาย
อืม
ลาบควายเหนียวเหนียวอ่ะ
อืม
อืม น่าจะอร่อย
เอามา รอบหน้าเอามา
หาไหนละควายไม่ได้มีไม่ได้
เยอะแยะ
มีนี่ตัวเดียวนั่นน่ะ
ไม่มี
น่ะ
หามาเถอะ
ถ้าไปเมืองแพร่ลาบลาบควายเมืองแพร่คุณผู้ชมอร่อย แถวไอ้ตรงเขาเรียกว่าอะไร นั่นน่ะ
ให้ยายจีน่าหันไปทางนู้น
เฮ้ยนั่นน่ะเขาขาดอะไรไม่ใช่เขาขาดไอ้อะไรนั่นน่ะ
<laughs> มันทางแยกเมืองแยกเมืองแพร่
บอตรงตี แวะไอ้จุดวิวนั่นน่ะ
แล้วนั่นแหละก่อนถึงทางแยกอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
จุดชมวิว
อืม ไม่ไม่ลาบควายอืม
เรื่องควายเลยว่าแขวนแล้วนะ
อืม
<laughs> รู้จัก
นึกว่าจะฮือสองบ่ฮืออันเดียวนะ
เอาครับ แล้วก็อย่างไปไง นี่เอาขึ้น โอ้มีแบ่งข้าวให้ด้วย
เออ หมดแล้วก็ต้องแบ่ง เพื่อความ ยุติธรรม
โอ้แต่ซ่าแซ่บมากเลยนะวันเนี้ย อืม
ต้าแบบขมๆคุณผู้ชมแต่ขม แต่ดี วันนี้ก็ชวนผู้ชมนะมากินข้าวด้วยกันนะครับวันนี้ก็ฝนตกนิดนึงคุณผู้ชมแต่มันหยุดแล้วนะครับผมก็เหลือแต่น้ำค้างที่มันหยุดต้นมะม่วงนะก็ตกลงมา ก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกพอกินได้นะครับผมพออยู่ได้นะครับอยู่ไหนก็อยู่ได้นะครับ
ธรรมดาคนอยู่ง่าย
ถ้าใจยังอยู่
โอเค
ไว้พบเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ